เลขตำแหน่งที่ 7 ในหมายเลขโทรศัพท์ บอกอะไรในตัวคุณ วิธีการนับให้นับรวมทั้งหมดเลข 10 ตัวของหมายเลขโทรศัพท์ แล้วท่านนับไปตำแหน่งที่ 7 ตรงกับเลข 0 สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เลข 0 แทนดาวมฤตยู ลักษณะนิสัย นิสัยรักอิสระไม่ชอบอยู่ใต้ใคร ไม่ชอบสิ่งเดิมๆจำเจ ชอบค้นคว้า พิสูจน์ ทดลอง ปฏิวัติ มีพลังเหนือธรรมชาติ ชอบทำลายสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่มีอยู่ และคิดค้นสิ่งใหม่ๆ อาจร้ายหรือดีก็ได้ มีสติปัญญาว่องไว มีโอกาสไปนิพพาน ด้านดีหรือจุดแข็งของเลข 0 หรือผู้ที่มีเลข 0 ในตำแหน่งที่ 7 ในหมายเลขโทรศัพท์ สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ มีหัวคิดก้าวหน้าล้ำสมัย มีจิตสัมผัส คาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ พยายามคิดค้นสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา พลังของเลข 0 เป็นพลังที่ช่วยให้เข้าใกล้นิพพานในที่สุด ด้านเสียหรือจุดด้อยของเลข 0 ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า หัวคิดปฏิวัติ ชอบทำตัวลึกลับ ขับพลังด้านร้าย จากเลขทุกตัวที่อยู่ร่วมด้วย ยกเว้นเลข 9 ที่ไม่สามารถทำได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้ร่วมกันอย่างมากอยู่ดี เพราะส่งผลดีเฉพาะบางเรื่องเท่านั้น ด้านสุขภาพ โรคเกี่ยวกับทวารหนัก อาชีพที่เหมาะกับเลข 0 นักวิทยาศาสตร์ นักไสยศาสตร์ นักวิปัสสนากรรมฐาน นักบวช นักปฏิวัติ อัญมณีเสริมโชคลาภหรือเสริมมงคล ได้แก่ โป่งขาม ธาตุกายสิทธิ์